สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ Scoopyi นะครับ วันนี้วันที่ 4 เดือนพฤศจิกา2525 เนาะ มาติดหน้าร้านเลยนะ ติดไปอีกคันนะป้ายทะเบียน เชียงใหม่ 637 นะครับ นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาจะใช้เหล็กแหลมๆเนาะแทงที่รูกุญแจ บิดรูกุญแจเลยพังเลยสตาร์ทไปเลย เขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจมาเนาะกันโจรแต่ตอนนี้กันไม่ได้ละโจรไม่เหล็กไปเองเปิดได้หมด การขโมยผม พิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะกดล็อกให้ดู2ครั้งครับตึ๊กตึ๊กถ้าใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องนะการขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องละของผมจะร้องต่อเมื่อ นี่ไม่ร้องพร่ำเพรื่อเนาะก็จะไม่รบกวนชาวบ้านเลยฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ร้อง จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีนะครับสมมุตินี่กุญแจผีเนาะแทงรูกุญแจไป แทงปุ๊บเดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทสมมุตินี่กุญแจผีนะครับ เดี๋ยวรีโมทเรากันน้ำนะครับเดี๋ยวเรา ใส่น้ำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งเราลองจะลอง นี่สมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจแทงปุ๊บบิด รถก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุด จะอยู่ต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะการขโมยกันน้ำเนาะรับประกัน ขี่รถตากฝนได้เลยเนาะการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็พังแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทนะครับ กด2ครั้งนะ อ๋อแป๊บหนึ่ง อ๋อ สตาร์ทนี่ครับ รถติดเลย เมื่อกี้ลืม การขโมยราคา 1,200 นะครับรับประกันให้1 ปีถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีคนใช้กุญแจผีแทงรูกุญแจรถเราแล้วเขาก็สตาร์ทไป เราเห็นพอดีระยะ100 เมตรเอ้ยมันมาขโมยรถเราให้กดปุ่มปลดล็อกนะครับรถจะดับเองภายใน10 วิเนาะ นี่ก็ตามแมวรถได้เลยเนาะ การขโมยราคา 1,200 นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com นะวันนี้วันที่5 เดือนพฤศจิกา2525ติดไปอีกคันเนาะครับรับประกันให้1 ปีครับขอบคุณครับ ติดที่ร้านเลยครับ